เรื่องนี้ค่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าใครสตอกันแน่ค่ะเพราะว่าเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่เมาแซบหลังจากเพจดังอย่างเพจคนลูกทุ่งค่ะเขาออกมาโพสต์นะคะระบุข้อความบอกว่าใครสตอได้โล่นักร้องออ่างหรือผู้จัดการหัวโปกงานนี้หึ่งทั้งหน้าผับทั้งหลังผับเลยเพราะว่ามีนักร้องออ่างค่ะนางหนึ่งเขาเชิดใส่เจ้าของผับไงทั้งที่เป็นคนว่าจ้างตัวเองด้วยนะจ่ายค่าตัวให้ด้วยนะเพราะว่าเจ้าของผับดังผับเนี้ยคุณผู้ชมค่ะปลื้มนักร้องออ่างเอามากๆเลยก็เลยว่าจ้างให้มาแสดงค่ะแบบไม่เกี่ยงค่าตัวด้วยนะคะใจความเนี่ยก็คือเหมือนแบบประมาณว่าเขาก็ประทับใจในตัวนักร้องคนนี้เคยประทับใจกลายเป็นว่าความประทับใจนี้ค่ะมันกลายเป็นความชิงชังเพียงชั่วข้ามคืนเลยนะคะเพราะว่าเจ้าของผับเนี่ยเขายืนรอนักร้องออ่างอยู่หลังเวทีเพื่ออยากจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกค่ะในฐานะที่เขาเป็น เอฟ ซี ด้วยผู้จัดงานเนี่ยก็เลยไปแจ้งค่ะว่าเนี่ยเออเออรบกวนผู้จัดการนักร้องหน่อยนะคะว่าเออเจ้าของผับเนี่ยเขาอยากจะขอถ่ายรูปด้วยสักหน่อยค่ะโดยเจ้าของผับเนี่ยเขาก็ยืนรอนับนานชั่วโมงเลยนะคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะไร้เงาของนักร้องคนดังเลยซึ่ง รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่าไม่มาสักทีนะคะแบบหลังเวทีก็ไม่มีค่ะ ก่อนเวลาเนี่ยที่เขาไปรอนะคะประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะแต่ว่าเก็บตัวอยู่ในรถเงียบกริบเลยอยู่แต่ในรถตู้ไม่ยอมลงมาถ่ายรูปจนใกล้เวลาจะขึ้นเวทีแล้วค่ะไม่รู้ว่าแต่งตัวแต่งหน้ายังไม่เสร็จหรือว่าอะไรกันแน่ผู้จัดการนางเนี่ยมาแจ้งหน่อยก็ยังดีไม่มาแจ้งค่ะทีนี้ค่ะพอแหล่งข่าวเนี่ยสอบถามไปยังนักร้องออ่างนางบอกว่านางไม่ทราบเลยว่ามีใครมารอถ่ายรูปก็เลยไม่ลงมาจากรถเอ้า ตกลงผู้จัดการหรือว่าใครกันแน่สตอแล้วหนึ่งนางผู้จัดการหัวโปกหรือว่านักร้องออ่างที่บอกไม่รู้ไม่เห็นหรือไม่มีใครมาแจ้งกันแน่คุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นนักร้องคนไหนออ่างเนี่ยเดากันแล้วกันค่ะว่าเป็นใครเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยแซ่บแน่นอนค่ะ